ส่งลูกโป่งให้หน่อยส่งลูกโป่งให้หน่อย เอาเท้าจุ่มลงเลยดีกว่า มาริน โยนระเบิดใส่มาริน
โอ้ยมาเล่นน้ำเย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ หนาวจังเลย เฮ้ย
น้ำเย็นเหมือนกันนะเนี่ยมารินหนาวนะเนี่ย
มารินเขาเย็นเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาโยนระเบิดใส่มาริน
นั่นจะ นั่นจะเป็นเป็นเป็นน้ำ
หายไปไหนแล้ว หายไปแล้ว
คินคินสนุกใหญ่แล้วนะ
หายไปแล้ว
ดูคินคินสนุกใหญ่
เปียกหมดแล้ว เว้ย
เดี๋ยวน้องไม่สบาย
น้องแค่น้องเขาเตะเตะแค่นี้พอแล้ว
แค่นี้ก็ happy แล้ว
มารินทำอย่างนี้ใส่น้อง น้องชอบน้องบอกเย็นดี
เห็น
มารินทำอย่างนี้เลยดีกว่า
หนู โยนน้ำไม่ได้
คนนี้สนุก
อุยโย อุยโยเปียกแน่ๆเลยเปียกแน่ๆเลย
ชอบชอบ
ชอบชอบเป็นอัควาแมนของเราอ่ะ
มันได้เยอะก่อนมันหนู
วันนี้ดูน้องเป็นมัวหน้าชอบน้ำ
ต้องเป็นหัวหน้า
มันก็เป็นหัวหน้าเหมือนกันใช่ไหม
วี
ไปไม่ได้แล้วบ้างหนึ่งสองสาม